เนี่ยมันยายอันนั้นดาได้ของยาย <laughs> น่ามาฝ่าไปไหม <laughs> จะฝ่าฝ่าไปแต่ที่นอนยังตังกลิ้งลุง ป่าตุ้งก็ตามตุ้งจับเสื้อตามตัวเนี่ยคอยนี่ก็ตามจุดตาเนี่ยตังอย่างร้อยว่าบาท
ดอกไม้ที่ผลิบานเพียงดอกเดียวย่อมไม่งดงามเท่ากับดอกไม้จำนวนหลายหลายดอกรวมกันค่ะคำพูดนี้ดูจะเหมาะสมที่สุดกับเรื่องราวของยายเพิ่มวัย แปดสิบเอ็ด ปี แล้วก็หลานชายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่พิการโดยกำเนิดค่ะหลังจากก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอเรื่องราวของยายเพิ่มแล้วก็หลานสองยายหลานที่ประสบกับชะตากรรมพายุปาบึกพัดถล่มบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจนทำให้บ้านทั้งหลังที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ นั่นคือซากของบ้านทั้งหลังพังลงในพริบตาวันนี้ทานน้ำใจจากคนไทยทั่วประเทศได้หลั่งไหลมาช่วยสองยายหลานให้ชีวิตความเป็นอยู่นั้นดีขึ้นอย่างน้อยที่สุดนะตอนนี้ค่ะยายเพิ่มและหลานมีเสื้อผ้าชุดใหม่เปลี่ยนมีเงินในการซื้อข้าวปลาอาหารมีเงินในการเช่าที่อยู่อาศัยใหม่ในระหว่างรอทางการนั้นซ่อมแล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ให้นี่คือผลจากทานน้ำใจของคนไทยจากทั่วประเทศค่ะ
ทึบบื้มใจมากเลยเขาก็ให้ค่ะ อันนี้ ปลื้มใจทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่เย็นเป็นสุขก็สิบอกมาให้นะไอ้ปวดแขนทุกสิ่งทุกอย่างแค่ เรื่องยาต่างเดินนะแต่ลูกเอออย่าเจ็บอย่าไข้ไอ้กดแขนทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันแรกที่เรามาเจอยายเนี่ยยาย สวมชุดเดิมอยู่ สามสี่ วันนะ
ค่ะค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่ยายได้เปลี่ยนชุดใหม่
เนี่ยเนี่ยไม่
นี่ก็เป็นเสื้อที่ได้จากบริจาคมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเนี่ยใจอยู่รอว่าอยู่กับใจเกรง
นี่อ๋อนี่
เจอมองข้าว
ฮะ
มองข้าวตามรอยซึ่งกับเอ่อ
ฮะ
ผัดลุ่มตอนนี้
เอาตังจากไหนไปซื้อ
ตั้งนะที่ลูกให้ได้ไปเจอ อ่าแจ้ก็ไปฮกการไปซื้อเนื้อตังเคร่งที่พอดีก็มาแจกหม้อนี่
ถึงมีข้าวสารหุ่งเลยยัง
มองค่ะ ย่างชาติย่างแล้วค่ะชาติได้ทุกเลยค่ะ
ยายบอกว่าปกติเวลาเขามารับจ้างให้เกี่ยวเบ็ดแกะหอยเนี่ยก็วิ่งไม่ทันเขาคุณผู้ชมคะ
อ่า เดี๋ยวเวท อ่า เราก็จาคนแก่ก็จาก็แต่ตึงเสียบตึงคดคดก็แต่เสียบคดคดก็แต่เสียบวันเราไม่เคยเห็นจะได้ต้องทับได้โรยนึงจะซื้อข้าวสารซื้อกับข้าวอะไรแบบนั้นนะลูก
อ่า ไม่ลอยนะ อืม
ซื้อเครื่องแกงอะไรมาไม่ก็ซื้อตึงก็ถ้าว่าเออน้องนึงเออไม่นุ่มมีกินไปซื้อนมหลานกามาให้กินที่วัดต้องรองต้องรองนมเปรี้ยว
ดีใจน้องพี่ดีใจมากๆเลยเข้ามาช่วยได้จับเป็นโอกาสของยายปลื้มเลย
ทานน้ำใจจากคนไทยที่ส่งมาถึงยายเพิ่มแก้วแก้วและหลานชายผู้พิการแต่กำเนิดรวมทั้งสามชีวิตไม่เพียงช่วยสร้างพลังใจและความเข้มแข็งเพิ่มขึ้นให้กับครอบครัวนี้ได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตไปได้เพื่อมีแรงต่อสู้กับโชคชะตาในอนาคตยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนที่อาจรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังให้มีกำลังใจลุกขึ้นมาต่อสู้และก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกับหญิงชราผู้นี้ เพลินพิชชูเสนสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน